วันนี้เราจะมาทำมาม่า ฉัน กิน ไฟดับ หุงข้าวไม่ได้ ใส่ผัก ใส่ไข่ สองฟอง เร่งไฟ ให้เดือด น้ำเดือดถึงจะใส่มาม่า เส้นจะได้เหนียวนุ่ม ต้องน้ำเดือดเดือด น้ำไม่เดือด เส้นจะไม่เหนียวนุ่มแล้วก็จะกระด้าง เดือดเราก็ใส่ลงไป สองก้อนสองซอง ซองมันเล็กกินไม่อิ่มอู้เย็นจัง มาม่า เส้นมาม่าจะดูดน้ำ น้ำจะหดปิดฝาสักหน่อย ให้ละอู ให้ละอะอืม น่ากินจัง ผักนี่ผักตามรั้วบ้านนะครับ เป็นใบชะพู หรือไม่ก็อาจจะเป็นพวกตำลึงก็ได้ เห็นไหม เส้นเหนียวนุ่ม เส้นเหนียวนุ่ม เสร็จ ปิดไฟ ปิดฝา ใส่จาน ฉัน ชนะ โอ้ยไม่ใช่ รับประทาน จบ